วันนี้เราจะเดินทางไปรับพี่ๆเขานะครับ กลุ่ม Hog Power นะครับ เพราะว่าเขาจะเดินทางไปเที่ยวที่เชียงราย หรือว่าเส้นสายเหนือเราก็เลยเขาผ่านจังหวัดตากก็เลยแวะไปรับพวกพี่เขานะครับ เดี๋ยวดูครับการขับขี่วันนี้กับกลุ่ม Hog ที่เราเคยขี่กับพี่เขาเนี่ย คิดถึงมากเลยไม่ได้ขี่กับเขานานมาก เดี๋ยววันนี้เราไปขี่กับเขานะครับ โอเคก็เลยขี่ไปรับเขาที่โกสัมพีนะครับไป
เติมน้ำมันแล้ว ไปกันเลย
เส้นทางที่เราเดินทางไปรับพี่ๆเขานะครับ เราจะใช้เส้นทาง เขาเรียกว่าวังเจ้าสายเก่าเนาะ ถ้าหลักการนิดนึงก็คือถนนพหลโยธินสายเก่านะครับ ก็จะวิ่งเส้นที่เป็นเลนสวนนะครับ แต่ว่าเส้นทางนี้ผมว่าเป็นเส้นทางที่สวยงามอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่เรา สามารถขี่เล่นหรือว่าดูทิวทัศน์ข้างทางสวยงามนะครับ ก็จะมีเขามีโค้งบ้างนะครับ ให้เราเล่นโค้งได้บ้างนะครับ ก็เป็นอะไรที่เส้นทางไม่ยาวมากครับ ก็ใช้ระยะเวลาเดินทางก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือว่า ประมาณ สามสิบ กิโลได้นะครับ ก็จะมีสะพาน มีโค้งนะครับ มี ข้างทางที่เราดูทุ่งนาได้นะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดเส้นนี้นะครับ ต้องควรระวังเลยคือระวังสุนัขด้วยนะครับ เราอาจจะใช้ความเร็วที่พอเหมาะนะครับ เพราะว่าเส้นนี้เป็นเส้นที่วิ่งสวนทางกันต้องระวังด้วยนะครับ ยังไงแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าจะเข้ามาจังหวัดตากก็ใช้เส้นนี้ก็ได้นะครับ ขับขี่ชมทิวทัศน์ทุ่งนาสวน ลำไยนะครับ ที่นี่ก็จะมีเส้นทางนี้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นสะพานวังเจ้านะครับ สะพานโค้งวังเจ้า ชื่อว่าสะพานวุฒิกุลนะครับ เป็นสะพานเก่าแก่มากๆนะครับ ที่สร้างมานานแล้วสำหรับเส้นนี้เลย และจุดหมายปลายทางนะครับที่เราจะไปก็คือร้านฮักปิงนะครับ อยู่ที่อำเภอโกสัมพีนะครับ ซึ่งอำเภอโกสัมพีก็ถ้าวิ่งจากตัวเมืองตากนะครับ ก็จะผ่านอำเภอวังเจ้าก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่โกสัมพีนะครับ แต่จริงๆแล้วระยะทางไม่ไกลเลยนะครับ จากวิ่งจากตัวเมืองไปก็แป๊บเดียวเองนะครับ เราสามารถไปเที่ยวหรือว่าไปหาอาหารกินแถวนั้นนะ ผมว่าก็เป็นอะไรที่เปลี่ยนบรรยากาศในการหาอาหารเย็นกินนะครับ เพราะที่ร้านนี้เขาก็มีอาหารหลากหลายเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูที่ร้านเขาว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราไปเจอพี่ๆเขาด้วยโอเคนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับพี่ตอง
สวัสดีค่ะ
กล่าวว่าจะมาก่อนแต่มาทีหลังนะ
โอ้ไม่เจอตั้งนานผอมลงปะเนี่ย
<laughs> นี่เจอพี่ตองด้วยแล้วครับ เรากล่าวว่ามาก่อนเขาเขามาถึงก่อนเรามาจากกรุงเทพ
เออเขาขับแค่ครึ่งชั่วโมงเอง
เราอยู่ใกล้ๆเอง
ไปบอกพี่ต่องมาเราถือให้
นี่ครับ อืม
พี่ต่องเขาอุตส่าห์ออกมาพอดี
ก็ถึงแล้ว
อืม
ถึงแล้วถึงแล้วถึงทีหลังเขาอีก เขามาตั้งนานแล้ว เราออกไปไหนข้างหลัง
ข้างในเดินเข้าไปข้างในเลย
นี่ก็ร้านฮักปิงนะครับ อยู่ที่วังเจ้า เราก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะเราคนตากนะ เพิ่งมา บรรยากาศติดแม่น้ำปิงเลยครับ
ไม่เห็นเลย
นี่ไงแม่น้ำปิง
ขี้โม้ยนะ ไป
เรามานั่งเดี๋ยวเราค่อยสั่ง
สวัสดีค่ะ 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 แวะมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
กะว่าจะขี่มารับแต่มาถึงกันก่อน
โอ้ ถึงกันก่อน ดีเลยอย่างนั้นต้องขี่ไปตรงลำปางด้วยนะ
กี่
ขี่ไปส่งสวัสดีค่ะ
นี่ครับ
ตอนแรกมาร์ทเขานึกว่าจะไม่มาเส้นนี้
ใช่
เดี๋ยวชวนไอ้เสียไปด้วยเพราะไอ้เสียมากลับบ้านเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
อ่า
แต่เสียอยู่ไหน
เนี่ย
อ้าว อยู่นี่เหรอสวัสดี <laughs> สวัสดีครับ ไป
ขนาดอยู่ตากนะผมยังไม่รู้จักร้านนี้เลย
ไม่เปิด จี พี เอส เมื่อกี้เพิ่งเปิดอีกสามนาทีถึง
ทุกคนไม่มีใครรู้เลยเรื่องพี่กุ้งเขาที่นี่
อ๋อ
อ๋อ ผมมาอยู่นี่แบบผมยังเอ๊ะร้านดีมากเลย
ของมาเดือชุมพรจะได้จำไว้
อ๋อ
โอ้ถ้ามีห่วงยางโดดน้ำได้เลยเนี่ย
นี่ไป
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนั่งเล่นเพื่อน
เราก็มาถึงร้านละ นั่ง
อ่าโอเคครับ
กับพี่ๆเขากินข้าวก่อน
เดี๋ยวเราดูบรรยากาศร้านก่อนนะครับ ฮะ
ใช่ นี่บรรยากาศที่ร้านมีแบบติดแม่น้ำปิงด้วยโห
จึงจะไปถึงไหน
ครับ
เวลาดีนะครับทำเวลาครับ จริงๆอ่ะ ห้าวันที่ผ่านมานะวันนี้ร้อนสุด
นั่นน่ะสิผม
เมื่อวานน่ะไม่มีแดดเลยเมื่อวานก็ล่ม
แต่ว่าสองวันก่อนฝนตกครับที่กรุงเทพมาตกมัน
ที่ ที่นี่ไม่ตกแต่อากาศเย็นๆเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ก็เย็นๆ
ตกน่ากลัว
งานกี่วันมาเนี่ย
อ๋อไม่อยู่แล้วพี่อิสระอะไรอยู่บ้านใช่ผมมาทำตัวยาดมของโอท็อป
มาอยู่ที่นี่แล้ว
แค่นี้ยังบ้าไม่พอเหรอ
สาวๆเป็นพรีเซนเตอร์ยาดมให้หน่อย
หอมครับ
ยาดมอะไรคะแบรนด์อะไรคะ
มีนาเมษาพฤษภากรกฎามิถุนา
เอ นี่อันนี้อันนี้ติดยาดมแน่เลย
เด็กติดยา
หอมมากหอมมาก
ต่อต่อไปจะติดมีนาแล้วนะคะนี่
หอมค่ะชื่นใจ
เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวจะไปฝากที่ร้านนะคะ
อยู่ไหนวะ อยู่ในนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดมให้ดู
ร้านเจหนิงนะคะซื้อได้ที่ไหนคะเดี๋ยวไปฝาก
บรมเหรอบรมเจ็ดสิบ
มาดมต้องมีท่าเลยค่ะ
อืม
นี่เจาะกลุ่มไหนแล้ววะกลุ่มฟิตเนสบางทีเขาต้องไปดมได้
Power Bangkok การันตี Power Bangkok HOG Power Bangkok การันตีหอมชื่นใจ
นี่ นี่มีนะ
ขับรถตอนบ่ายแก้ง่วงดี
แต่ว่า
ออกรถแถมยา
เยี่ยม
บางทีแบบฟิตเนสอะ
ดม
ถือว่ามาจังหวะเหมาะเป็นไงคะเป็นไงคะเป็นไงคะ
หอมชื่นใจ
อืม
โอ้โหหอมอย่างนี้ได้กี่วันครับเนี่ย
ฮะสองปีค่ะ
ได้กี่วัน จริงอะ อะไรเนี่ยมีนา
March แน่มีนา
อ๋อ
มีนาคือ March นั่นแหละ
แกะ แกะยังไม่เป็นครับแกะไงครับ
โอเค มาเราแกะให้
อ่าเดี๋ยวให้ดูวิธีแกะครับ
นี่นะคะ วิวิธีแกะนะคะลอกพลาสติกพลาสติกคือพลาสติกตรงนี้นะคะไม่ใช่พลาสติกตรงนี้นะ
อ่า อ่าไม่ใช่ป้ายอ่า
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้พี่เขาบอกลอกพลาสติกเขาแกะไอ้นี่ออกเฉยเลย
ไม่ใช่เขามีเขามีรอยกรุป่ะต้องให้เขาทำรอยกรุนะเออรอยสะกิด
มี มี มีรอยกุแต่ว่าพอดีเรา
อ่า
เราเราเรารัดแน่นไปหน่อย อันนี้มีรอยปุนะคะ
จะได้เป็นคอนเทนต์จะได้เป็นคอนเทนต์
มันจะได้มีความรู้สึกว่าพยายามนิดนึงใช่ไหม
โอ้
ปุอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงใจแล้ว
สองสองชั่วโมงผ่านไป ติ๊กต้อง ยังแกะไม่ไกลแล้วไกลแล้วไม่หรอกไม่หรอกคือ
ผมได้อันผมได้อันฟรีเอา
คือคือ
ยังหมดเลยอ่ะ
ไม่หมดไม่หมดค่ะคือเพิ่งทำเล็บมาเลยไม่อยากจะแบบว่าเดี๋ยวเล็บเสียนะ ได้ละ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  เดี๋ยวนะตัวเล็บเสียนะ
อ่าก็นี้ก็น่าจะเปิดได้แล้วมั้ย
ไม่ได้ต้องแกะให้ได้ค่ะ
โอเคแล้วผมจะติดต่ออีกทีนะครับ
มา
อ่า
มาจ่ายตังค์ให้หน่อยเดี๋ยวไอ้เนี่ยแกะให้หน่อยเดี๋ยวเลยไปจ่ายตังค์แกะแกะพี่พี่ก็ถ่ายวิดีโออยู่แกะไม่ได้
อะไร เอออันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ ได้แล้วนี่ไง
วิธีเปิดอ่าอย่างนี้นี่เ
อ่านี่
อ่า
องอ่า
ครับ
แกะตั้งนาน
โอเค
โอเค ไม่
จะดมมีนาครับ
เออ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ร้านนะครับ ฮักปิงนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ริมแม่น้ำปิงเลยอยู่ที่อำเภอวังเจ้านะครับก็เป็นร้านอาหารที่แบบติด เนี่ยดูดิ แม่น้ำด้วยเห็นไหมครับ นั่งชิลๆแล้วก็มีโต๊ะอาหารกินกันตรงนี้ อาหารก็มีหลากหลายนะครับก็เป็นอะไรที่ใครผ่านมาก่อนเข้าตัวเมืองตากก็แวะที่ วังเจ้าได้นะครับนี่ร้านอาหารของฮักปิง นี่นะถามเจ้าของร้าน
เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อน
ที่ร้านฮักปิงนี้จะเปิดวันไหนบ้างครับผม
เปิดทุกวันค่ะ
อ๋อตั้งกี่โมงถึงกี่โมงอะครับ
เก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มค่ะ
อ๋อเก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับ ก็ใครผ่านมานะครับก่อนที่จะเข้าตัวเมืองตากนะครับก็แวะที่อำเภอวังเจ้าเนาะแล้วก็แวะ
อันนี้จะเป็นโกสัมพี
อ๋อตรงนี้จะเป็นโกสัมพีนะครับก่อนถึงอำเภอวังเจ้าครับเราก็ยูเทิร์นเข้ามาได้เลยไม่ไกลนะครับเข้ามานั่งแบบบรรยากาศชิลๆที่ร้านได้นะครับ โอเคอย่าลืมนะครับถ้ามาเมืองตากแวะที่นี่นะครับอาหารมีหลากหลายมากมายโอเค ร้าน
อ่าพี่รามบอกอีกร้อยห้าสิบโลก็เขินอ่ะ
ร้านกาแฟ อืมก็มีแบบกาแฟด้วยนะครับที่นี่เขาแวะทานกาแฟก็ได้แล้วไปนั่งชิวๆริมปิงอืม
อิ่มตัวอิ่มตัว ในประเทศไม่เอาแล้ว
น้ำอะไรครับเนี่ย
ฮักปิง
ฮักปิง
ฮักปิงอะไรวะ
น้ำมะนาว
น้ำผึ้งน้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งมะนาว อื
มา ถ่ายตรงนี้ฮะ
ดมยาดมมีนาด้วยโอ้โหชื่นใจ
อันนี้อันนี้แจกแจกยาดมวันนี้มาแจกยาดมนะ
น้องตรงนี้มีห้องน้ำไหมจ๊ะ ห้องน้ำ
อยู่ตรงนู้น
อืม
เขา
มี
ที่เดียว
แต่งตัวกัน
มากิน
เลย
แล้วอะแต่งตัวกันแล้ว
กาแฟด้วย
ไปส่งไหน
อย่าลืมนะ
ส่ง
เดี๋ยว
เนี่ย
แค่ตา
มาแค่นี้
ส่งแค่ตาก
รอแล้วพี่ไม่ต้องรีบ
แค่ตากส่งแค่ปากทางปากทาง
ส่งหน้าบ้าน
อย่าลืมนะฮักปิงแล้วก็ดมยาดมมีนา
ใช่ค่ะยาดมมีนาอย่าลืมนะไปถึงไหนอย่าลืมถ่ายยาดมมีนาอัพให้หนูด้วยนะ ขอบคุณค่ะแกะยากมาก
นี่ครับพี่ๆเขาก็เตรียมตัวแต่งตัวเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปเอ่อลำปางแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะไปแวะจุดเติมน้ำมันที่เอ่อเถินเดี๋ยวเราขี่ไปส่งพี่ๆเขาด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวตู้เขาก็ไปรอก่อนละ นี่เดี๋ยวเรามาชมรถดีกว่าว่า มีอัลต้าร้อยยี่สิบปีด้วยเห็นไหมสีสวยมากดูดิ รถอัลต้า รุ่นร้อยยี่สิบปีนี่ เครื่องยนต์หนึ่งหนึ่งสี่ครับ นี่เป็นรถสีดิโอ้โหสีแบบ สวยมาก โอ้โหดูดิสวยมากเลย นี่รถ แต่ละคัน นี่ครับ HOG Power Chapter นี่เห็นไหม ไหนครับพี่ราม
อ้าวเก็บไปซะแล้วแหมจะโชว์ยาดมกันเดี๋ยวจะโชว์กันโชว์กัน ไปไหนละ นี่การันตี
นี่
นี่การันตีว่าดีจริง กินข้าวบ่ายๆเสร็จแล้วดูดไอ้นี่นะครับ
ทะลุแมสเลย
ไม่ดมดมไม่ชื่นใจ
ทะลุแมสได้เลยเอ้ย
ทะลุแมสครับ เนี่ยกินติดแมสเลย
ครับ
ชื่นใจเลยแก้ง่วง การันตีครับ Power Bangkok การันตี
เดี๋ยวยัดไว้ในหมวกกันน็อกกับพี่เปิดฉีกแล้วก็วาง
นี่ นี่นี่ก็เป็นรถอีกคันนะครับของพี่รามนะครับก็จะเป็นออต้าร้อยยี่สิบปีนะครับโอ้สีสวยมาก
ขอบคุณครับ
นี่ดูหมวกด้วยหมวกก็ เสพเดียวกันเลยสีเดียวกันเลยเนี่ย
เฉดเดียวเลยข้างหลังทำเออ
ดู
ติดตาฮอก
ดูดิ นี่เห็นไหมฮอกด้วยนะครับ โอเคพี่เขาแต่งตัวกันแล้วเดี๋ยวเราต้องไปแต่งตัวครับเดี๋ยวขี่ตามพี่เขาไป นี่ครับ ยังไงพี่ก๊อฟเดี๋ยวพี่ก๊อฟไปไหนต่อครับไป
เดี๋ยวเราจะไปที่ลำปางครับ เดี๋ยวแวะที่ปตทเถินก่อน
อืมโอเค เดี๋ยวเราไปกับเขาดีกว่าไหมเราไปส่งพี่เขาที่ปตทเถินดีกว่า <laughs> นี่ มีรถหลายคันเลย มีรถเสียรถเสียดูรถเสีย
หมอบอกว่าเตรียมตัวไว้เลยนะคะ ถ้าน้องอายุเดือนหนึ่งถึงประมาณ ปีหนึ่งถึงสองปีอะ น้องตัวนั้นอ่ะ
ครับ อันนี้เดี๋ยวไปเถินเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้พี่อะไรครับผม
เอ่อตุ๊กตาค่ะนี่พี่เล็กค่ะ
พี่ตุ๊กตากับพี่
เล็กครับ
พี่เล็กนะครับนี่นี่ต้องรถพี่เล็กสวยไหมสวยมากเลย นี่ครับเดี๋ยวไปขี่ตามไปนะครับผม
เขาแต่งตัวกันหมดแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราถือให้
เดี๋ยวขี่ตามไป ปลดปลดล็อกก่อน
<laughs> ค่ะ
เอ๊ะไปเดี๋ยวเราขี่ตามพี่เขาไปถึงเถินแล้วกันเนาะไปส่งพี่เขาที่นู่นโอเคเราก็ขี่กลับ
วิดีโอ ถ่ายเราได้ไหม
ได้
ให้เราไปถ่ายไปขับไหม
ฮะ
ไปข้างหน้าเขาก็ได้ตรงนั้นน่ะตรงจอดตรงนู้นน่ะ
อ่า อ่า
จะได้เห็นขบวนออกเดี๋ยวไปจอดข้างหน้าให้เขาขบวนออก
ถ่ายเขาได้ หลังจากที่พี่ๆทานข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะขี่ รถไปส่งพวกพี่เขาไปที่ลำปางนะครับ โดยการที่เราจะใช้เส้นทางวังเจ้าสายเก่าเนี่ยแหละครับ ย้อนกลับไปเข้าตัวเมืองนะครับ แล้วก็วิ่ง มุ่งหน้าเข้าไปที่จังหวัดลำปางเลยนะครับ ผมก็จะขี่ไปส่งพี่เขาที่ปากทางเขื่อนครับ แล้วก็จะขี่กลับมาที่ตัวเมืองนะครับ ก็ขอขอบคุณ Hog Power Bangkok นะครับ Power Station พระรามเก้านะครับ ที่ให้ March Rider ได้มาขับร่วมทางระยะสั้นๆนะครับ และได้ไปส่งพี่เขาถึงปากทางเขื่อนภูมิพลนะครับ ยังไงก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับ เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ
นี่เราก็ส่งพี่ๆเขาไปแล้วครับ เราอยู่ที่ปากทางเขื่อนครับ ก็พี่เขาไปลำปางต่อเดี๋ยวเราก็กลับ ตากเลยแล้วกันนะครับ ก็เก็บบรรยากาศการขี่กับพวกพี่กลุ่ม Hog Power Shutter ไปแล้วนะครับ ที่ Power พระรามเก้าครับโอเคมันมากครับ ก็ส่งพี่เขาเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วนะครับ